สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Facebook ครับ ก่อนอื่นต้องขอโทษนะครับที่มาเลทครับ ในการสัมมนาออนไลน์กันเนี่ยนะครับ เรามีประเด็นยืดเยื้อกันครับ แล้วก็ ก็เลยต้องคุยนานนิดหนึ่ง <coughs> แต่เดี๋ยวนั้นเขาเป็นการสัมมนาแบบเขา อุ้ยทำไมมันฟ้าๆอย่างเงี้ย เขา จ่ายสตุ้งสตังค์นะฮะเราก็เลยต้อง ต้องให้คุ้มเงินนะครับ ซึ่ง <coughs> ทำให้ผม คิดเกิดไอเดียใหม่ขึ้นมาครับว่า ว่าต่อไปในการทำสัมมนา ออนไลน์เนี่ยนะครับ ผมปิดปิดแดดนิดนึงฮะแดดเข้าหน้าเลนส์ก็เลยทำให้เลนส์ออกมาฟ้าๆโอเค อุ๊บ แล้วก็พอดีมีนัดต่อนะครับก็เลยต้องขออนุญาตไลฟ์กัน ในรถอย่างนี้นะครับ อ้าวรถสวนมาสิครับอ้าว โอเค เห็นหน้านิดหน่อยพอนะครับ <laughs> นั้นก็เลยทำให้ผมเกิดมีไอเดียขึ้นมาครับว่า ในการทำสัมมนาออนไลน์ครั้งนี้นะครับ และครั้งต่อๆไปเนี่ยผมจะเปิดโอกาสให้ ให้มี ให้มี อะไรนะครับ Money Back Guarantee ครับ ที่เป็นอย่างนี้เพราะอะไรครับ เพราะว่า เพราะว่าในการสัมมนาออนไลน์เนี่ยนะครับแม้ว่าเนื้อหาจะดีนะครับแต่ว่าผมพบว่า ระบบอินเทอร์เน็ตหรือว่าคอมพิวเตอร์หรือแอปพลิเคชันอะไรต่างๆเนี่ยก็อาจจะยังไม่เสถียร ดังนั้นเนี่ย ดังนั้นถ้า ผู้ร่วมสัมมนาท่านใดที่ จริงจังกับตรงนี้ นะผมก็อยากให้เขา ได้ได้ Money Back Guarantee แต่ที่ผ่านมานี่โอเคนะครับ มีติดขัดนิดหน่อยแต่พอดี โชคดีที่เนื้อหาแล้วก็วิธีการของเราเนี่ย นะฮะมันมันมันดีมันก็เลยกลบจุดด้อยทางด้านเนื้อหาไปดังนั้นผู้ร่วมสัมมนาทุกท่านก็ได้รับความพึงพอใจเป็นอย่างดีแล้วก็ สุดท้ายเราก็ให้มีการเวียนไมค์กันซึ่ง ผมฟังสิ่งที่เวียนไมค์แล้วผมแบบน้ำตาซึมอ่ะนะฮะมีหลายคนบอกว่า มีประโยชน์มากมีหลายคนบอกว่า ทำให้มีหลักในการคิดนะฮะมีบางคนบอกว่า เอ่อทำให้ข้อมูลที่แบบว่า มีอยู่เยอะแยะเนี่ยได้ถูกมากลั่นกรองถูกมาคิดร่วมกันถูกมาเรียบเรียงให้เป็นระเบียบ หลายคนบางคนบอกว่าทำให้เรามีมีที่พิงนะฮะเกิดมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยก็มีมีมีข้อมูลต่างๆเหล่านี้มีแนวคิดต่างๆเนี้ยไว้พิง นะครับจะได้ไม่ล้มเนี่ยก็ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่ ผู้ร่วมสัมมนาบอกมาแล้วผมก็แบบว่าน้ำตารื้นเลยก็คือบอกว่า เขาบอกว่าเขาโชคดีนะโชคดีที่ได้เข้ามา ร่วมเรียนออนไลน์ในครั้งนี้คำว่าโชคดีนี่แสดงว่า แสดงว่ามันต้องดีมากนะครับเขาถึงบอกว่าโชคดีนะฮะ นั่นก็ ก็ดีครับที่ผ่านไปทุกคนก็พึงพอใจแต่คราวนี้ผมคิดได้เผื่อในอนาคตนะครับว่า เทคนิคเทคนิคอาจจะยังเทคโนโลยีอาจจะยังไม่เสถียรแอปอะไรอาจจะยังไม่เต็มที่ดังนั้นเนี่ย ในครั้งต่อไปถ้ามีการจัดเรียนออนไลน์เนี่ยผมจะประกาศล่วงหน้าเลยว่าเราจะมี Money Back Guarantee ให้นะครับถ้าไม่พอใจนะฮะ ก็สามารถคืนเงินได้เต็มจำนวนโดยไม่ต้องมีเหตุผลนะฮะ ซึ่งที่เราสามารถทำอย่างนี้ได้ก็เพราะว่ามันเป็นออนไลน์ เราก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรซึ่งต่างจากถ้าเราไปจัดที่โรงแรมนะฮะที่โรงแรมก็จะมีค่าใช้จ่ายดังนั้นมันก็จะอาจจะขาดทุนได้ แต่ถ้าเป็นออนไลน์เนี่ยคงไม่ขาดทุนหรอกยังยังไงก็แค่ไม่มีรายได้ นะฮะ ไม่ขาดทุนแต่ว่าอาจจะไม่มีรายได้ไปจุนเจือครอบครัวไม่มีรายได้ไป ส่งเลือกลูกเรียนหนังสือต่อหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ แต่ยังไงคงไม่ขาดทุนดังนั้นก็จะเป็นแนวทางไว้ในอนาคต ซึ่งอันนี้ก็เป็นหนึ่งในในความคิดใหม่วันนี้เราคุยกันเรื่อง creative of things ใช่ไหมครับก็คือความคิดใหม่ๆก็เลยนำมาเป็นเรื่องใหม่ๆในวันนี้ซะเลยนะครับ แต่จริงๆแล้วก็มีเรื่องใหม่ๆก่อนหน้านี้ที่คิดไว้ครับ คือเรื่องเล็กๆน้อยๆเรื่องสนุกๆความคิดใหม่ๆเนี่ยเกิดจากการที่ ผมยังจำภาพนี้อยู่เลยนะ ไป ไป Max Value เนี่ยครับไปซื้อไอ้ซุปเปอร์มาร์เก็ตซื้อของเนี่ย แล้วผมรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมพนักงานคนนี้แบบไม่ค่อยน่ารักเลย นะ พูดจาก็ห้วนๆ นะครับ แล้วก็คือไม่ประทับใจอ่ะ พันที่เธอมี แต่พอ สักพักหนึ่งเธอก็ เหมือนเราพูดอะไรมาแล้วเราไม่ได้ยินเขาก็เลยแบบถอดหน้ากากออกมา แล้วพอเขาถอดหน้ากากออกมาผมเห็นรอยยิ้มนะฮะแล้วผมรู้สึกเออพนักงานคนนี้ดีนะเป็นคนเดิมเนี่ยครับ นั่นแสดงว่าหน้ากากเนี่ยปกปิดรอยยิ้มไว้แล้วมีมีผลกระทบต่อบริการมีผลกระทบต่อ perception หรือว่าสิ่งที่เราได้รับรู้ นะฮะจากการเห็นหน้าเขาโดยใส่หน้ากาก ผมก็เลยคาใจว่าเออจริงๆตรงนี้มันน่าจะได้รับการแก้ไขนะ มันถือเป็นเป็น pain point เหมือนกันนะครับอ่า pain point ของผู้ประกอบการเนี่ย ผมก็เลยมาคิดว่าเอ๊ะทำยังไงนะ ถึงจะให้คนได้รับรู้ถึงความรู้สึกได้เห็นถึงรอยยิ้มนะครับแม้ว่าจะอยู่หลังหน้ากากอ่า ผมก็เลยคิดว่า เกิดไอเดียแวบขึ้นมาครับว่าเอา มันจะฟ้าๆหน่อยไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าถ้าบังแล้วผมจะขับรถอันตรายนิดนึงโอเคบังนี้ก็ได้ ก็เลยมีไอเดียขึ้นมาว่าจะอย่างนี้ครับ <coughs> เราจะ เราจะถ่ายภาพของบุคลากรที่เรายิ้ม นะฮะ เหมือนถ่ายภาพหน้าเนี่ยครับ เอายิ้มสวยๆเลยนะครับ แล้วก็ เอาภาพเนี้ย ไปปริ้นใส่หน้ากาก เหมือนอย่างที่เวลาที่เราเอาภาพจริง ไปปริ้นใส่เสื้อทีเชิ้ตเงี้ยนะฮะ แต่เที่ยวนี้เราปริ้นใส่หน้ากากครับอ่าใส่บนหน้ากากเนี่ยนะครับแล้วเราก็ให้พนักงานเราสวมใส่ ดังนั้น สิ่งที่คนอื่นเห็น ก็เห็นเสมือนเป็น เรามีรอยยิ้ม นะครับซึ่งเป็นรอยยิ้มของเราด้วย นะใครมีหนวดก็ยิ้มแบบใส่มีหนวด นะใครมีเขี้ยวก็ยิ้มแบบมีเขี้ยว นะใครริมฝีปากบางก็ยิ้มแบบริมฝีปากบางคือริมฝีปากใครริมฝีปากมันหน้าใครหน้ามันครับพิมพ์ลงบนเอ่อแมสของใครของมัน นี่ ดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นของผมนะก็จะเป็นรอยยิ้มอย่างเงี้ยฮะนะฮะแล้วก็ใส่แมส เป็นสีเนื้อนะฟันขาวๆอย่างเงี้ยครับ นะ ก็จะใส่เออไอเดียนี้ก็น่าสนใจนะครับถามว่าทำได้ไหมผมว่าน่าจะทำได้นะ นะฮะ อ่า นี่ก็เป็นหนึ่งใน หนึ่งในความคิดเล็กๆนะครับทีนี้นี่เป็นความคิดตั้งต้นครับ เกิดว่าถ้าผมจะคิดต่ออีกนิดนึง ผมอาจจะบอกว่าอ้าว ถ้างั้นนอกจากงานแล้วเนี่ยนะฮะ เราอยากจะแสดงอารมณ์อื่นๆด้วยล่ะ ทำไงดีเป็นไปได้ไหมอืม อันนั้นเราจะมีอันนี้ใช้สำหรับคนทั่วไปแล้วนะ สำหรับพนักงานก็เอาเฉพาะรอยยิ้มนะครับ สำหรับเราทั่วๆไปนะครับเราก็อาจจะมีภาพรอยยิ้มมีภาพหน้าปากกำลังโกรธ คือหลังจากมีแมสเนี่ยผมมีความรู้สึกได้เลยว่าปากคนเรานี่มีความสำคัญต่อการแสดงอารมณ์มากเลยนะฮะ เห็นตาอย่างเดียวเนี่ยบางทีดูไม่รู้นะว่ากำลังโกรธอยู่กำลังงอนอยู่กำลังยิ้มอยู่ กำลัง เสียวไส้อยู่กำลังเขินอยู่หรืออะไรเงี้ยไม่รู้เลยนะแสดงว่าปากนี่มีผลมาก ถ้างั้นเราก็ มีภาพถ่ายของหลายๆอารมณ์ครับนะ แล้วเราก็ไปปริ้นลงบนหน้ากากหลายๆอันครับ วันดีคืนดีเราอยากจะณวินาทีนี้เราอยากจะแสดงความรู้สึกโกรธเราก็คว้าหน้ากากปากโกรธมา ตอนนี้เราอยากจะแสดงอารมณ์ เขินอายเราก็คว้าหน้ากากเขินอายมานะครับก็มีหลากหลายอารมณ์ อันนั้นก็เลือกใส่ได้ตามอัธยาศัย วันๆหนึ่งคงสนุกมากเลยนะครับเดี๋ยวก่อนเธอรอแป๊บหนึ่งขอฉันเปลี่ยนหน้ากากก่อน <laughs> ก็เป็นความคิดสนุกๆนำมาฝากกันนะครับไม่แน่เหมือนกันนะครับ สำหรับใครที่ทำธุรกิจทางด้าน แมสอยู่นะครับอ่า ก็อาจจะนำไปประยุกต์ใช้ ถ้านำไปประยุกต์ใช้เนี่ยนะครับช่วยแจ้งมาด้วยนะครับผมจะขอเป็นลูกค้ารายแรกเลยครับ ผมอยากได้หน้ากากอย่างที่ว่านี้มากเลย ผมว่ามันน่าจะสนุกมากเลยนะครับ นั้นก็ ขออนุญาต จบการไลฟ์ของวันนี้ไว้แต่เพียงสั้นๆเพียงแค่นี้นะครับ งั้นก่อนอื่นก็ต้องขอโทษที่หนึ่ง late ครับ late มากนะครับเกินครึ่งชั่วโมง แต่ก็ติดจริงๆนะครับและสอง ขออภัยที่ไลฟ์ไปขับรถไปนะครับซึ่งผิดกฎหมายนะฮะ ผู้ติดตามชมกรุณาอย่าทำเป็นตัวอย่างนะครับ ผิดกฎหมายครับ แล้วก็แต่ก็จำเป็นเพราะว่า แม้ว่าจะ late แม้ว่าจะต้องขับรถแต่ผมก็ไม่อยากที่จะผิด ผิดไม่ไลฟ์นะครับ เอ่อ ไลฟ์ผิดเวลาบ้างผิดสถานที่บ้างก็ยังดีกว่าเบี้ยวไปเลยนะครับนั้นผมก็ได้ตัดสินใจ ตัดสินใจไลฟ์นะครับ แล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า วันนี้นะเนี่ยสิ่งที่ไลฟ์จะเป็นประโยชน์นะครับไม่เป็นประโยชน์ทางด้านสาระก็บันเทิงครับนะฮะอ่าถ้าคิดว่าไม่ได้สาระอะไรก็ฟังขำๆนะฮะหน้ากากหลากอารมณ์เออนะคำนี้ดีเหมือนกันนะฮะหน้ากากหลากอารมณ์ของตัวเธอเท่านั้น <laughs> นะ แล้วก็หรือบางคนอาจจะคิดว่า นอกจากสาระแล้วเอ้ยนอกจากบันเทิงแล้วมันก็มีสาระแฝงอยู่ด้วยนะ นะเพราะว่าสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริงนำไปทำแมสขายได้จริง หรือบางคนอาจจะคิดต่อยอดว่าเออ ไม่เอาแนวคิดไม่เอาความคิดของแมสหรอกแต่เอาแนวคิดเนี้ยไปใช้อย่างอื่นนะครับไปใช้ใน เอ่อ pain point อย่างอื่นนะแต่กระบวนการคิดอาจจะเหมือนกันก็ได้นะครับ อันนั้นเนี่ยก็ดูเหมือนกับว่า ถ้าเราลำดับขั้นตอนนะครับหนึ่งคือเราเจอ pain point เราเจอสิ่งที่ไม่พอใจเราสิ่งเราเจอสิ่งที่แบบเอ๊ะมันน่าจะดีกว่านี้นะ จากตัวอย่างนี้ก็คือพนักงานไม่ยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับ แต่ที่สองเราก็อยู่กับมันแล้วเราก็ เราก็จะมีไอเดียแวบขึ้นมาว่าเออถ้างั้นทำงี้สินะครับ หรือเป็นเรียกว่าเป็นไอเดียไอเดียแรกไอเดียนอกกรอบ ซึ่งจากตัวอย่างนี้ก็คือเออถ้างั้นเรามีหน้ากากหน้ายิ้มที่ พิมพ์ภาพของตัวเจ้าตัวเองสิ หลังจากนั้นมา step ที่สามเราก็พบว่าเอ๊ะแต่มันน่ะมันมันมันไม่ได้มีอารมณ์เดียวนี่มันติดขัดน่ะ ติดขัดว่าคนเราไม่ได้มีอารมณ์เดียวนี่มีตั้งหลายอารมณ์นะฮะ ดังนั้นเราก็เริ่ม คิดคร่อมกรอบครับเราก็เริ่มบอกว่าอ๋อถ้างั้นเราก็มีหน้ากากหลายอารมณ์สินะเริ่มที่จะขยายขอบเขตของความคิดจากจุดประกายเล็กๆนะฮะให้มันมีมีความหลากหลายมากขึ้นให้มันตอบโจทย์ได้มากขึ้นนะครับนี่ก็เป็นแนวทางที่ นำมาฝากกันนะครับ นี่ผมกำลังจะเข้าถนนใหญ่แล้วล่ะต้องใช้ความเร็วแล้วผมก็จะขออนุญาตยุติการไลฟ์ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแต่จริงๆแล้วเรื่องการอ้างว่าจะเข้าถนนใหญ่เนี่ยนะเป็นข้ออ้างความเป็นจริงแล้วคือหมดคอนเทนต์ <laughs> หมดเนื้อหาที่จะพูดแล้วครับดังนั้นก็ขอล่ำลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับเจอกันพรุ่งนี้นะครับในหัวข้อ หัวข้ออะไรนะ หัวข้อ work from home อย่างไรให้ผูกใจนะครับซึ่งพรุ่งนี้ คงจะไม่ผิดเวลาแล้วล่ะเพราะว่า การสอนวันนี้ได้ได้ได้สิ้นสุดสมบูรณ์แบบไปแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็จะเจอกันบ่ายสองนะครับเอาละครับสวัสดีครับ